รอยจะไม่ค่อยมีเลย แทบไม่มีเลย ถ้าที่อื่นเขาอาจจะกรีดเนี่ยครับ มีแผลรอยนิดเดียวครับ
ในฐานะที่เราแบบเป็นคนในวงการเนี่ยแล้วแบบประมาณว่าที่เนี่ยมีดารากี่คนที่เราพอรู้จัก
ถ้าถามว่ากี่คนเนี่ยผมคงตอบไม่หมดอะเพราะเยอะณพบครับ คือเป็นคนที่แบบตาเนี่ยหนังตาตกมากๆ แล้วแบบพอเวลาดูก็จะเหมือนคนง่วงนอนตลอดเวลา ก็เลยตัดสินใจเข้ามาทำที่คลินิกฮะเพื่อที่จะแก้ปัญหาในส่วนที่เรามีปัญหาจุดประสงค์แรกนะครับ ก็คือมาปรึกษาคุณหมอว่าเอ่อคุณหมอครับเอ่อผมมันมีปัญหาเรื่องหนังตามันตกแล้วแบบทำให้เราถ่ายละครออกมาเนี่ยมันทำให้ เอ่อ มันดูไม่สดใส เนี่ยเราควรจะทำยังไงบ้าง ผมควรจะถึงขั้นแบบ ต้องตัดหนังตาดูดไขมันนู่นนี่นั่นเลยไหมอะไรเงี้ยครับ คุณหมอเขาก็แนะนำว่า ไหนให้หมอดูซิ แล้วหมอเขาก็เลยลองดูเขาบอกอ๋อถ้าแค่นี้ไม่เป็นไร คุณหมอเขาก็แนะนำให้แบบแค่สะกิดแผลนิดเดียวทำนิดเดียวให้ชั้นตาของเรามันชัดขึ้น ก็หลังจากทำก็น่าจะน่าจะได้ประมาณประมาณปีกว่าแล้วประมาณปีปีหนึ่งประมาณนี้ครับ โอเคครับผมพอใจมากครับ รอยจะไม่ค่อยมีเลย แทบไม่มีเลย ถ้าที่อื่นเขาอาจจะกรีดเนี่ยครับ มีแผลรอยนิดเดียวครับ ก็ทำให้เรารู้สึกว่าเออแบบโอเคอย่างเงี้ย
อืม แล้วแล้วแล้วละครหนังที่เล่นเนี่ยเล่นเล่นเรื่องอะไรอะไรใช่ไหม
ครับ โอ้ก็เยอะนะครับ เอาเป็นผลงานปัจจุบันแล้วกันที่กำลังถ่ายทำเรื่องพิกุลทอง แล้วก็ เรื่องก่อรักกลหัวใจครับผมฝากด้วยนะครับ
อ๋อ
<laughs> หลังข่าวช่องเจ็ดครับ
ในฐานะที่เราแบบเป็นคนในวงการเนี่ยแล้วแบบประมาณว่าที่เนี่ยมีดารากี่คนที่เราพอรู้จัก
ถ้าถามว่ากี่คนเนี่ยผมคงตอบไม่หมดอะเพราะเยอะที่นี่คือที่สังเอ่อที่แบบเอ่อเขาเรียกว่าอะไรหาข้อมูลมาเนาะก็แบบมีหลายคนเลย แล้วก็มีเพื่อนๆที่รู้จักกันด้วยที่มาทำก็ ที่มาทำที่นี่ก็เพราะเพื่อนแนะนำครับ
ใครแนะนำอ่ะใครแนะนำ
ว่า เอ่อชื่ออาร์ตครับผมนักแสดงช่องเจ็ดเหมือนกันเล่นจักรจักรวงศ์เหมือนกันครับเป็นรุ่นพี่แล้วก็เชื่อมั่นในตัวพี่ว่าเออที่นี่ดีอะไรเงี้ยแล้วพอมาทำก็รู้สึกไม่ผิดหวังเลยเราเห็นพี่เราทำแล้วเอ้ยโอเคว่ะแล้วก็แบบมีคนรู้จักอีกคนนึงที่เขาทำจากที่นี่แล้วมันออกมาโอเคเราก็แบบ
อืม อืม อืม
มันก็ทำให้เราเชื่อมั่นระดับหนึ่งว่าที่เนี่ยน่าจะเป็นที่ที่ดี น่าจะทำให้เราแบบอย่างที่เราคิดอย่างที่เราต้องการได้ครับแล้วพอมาปรึกษาคุณหมอ ก็ ยิ่งทำให้เรามั่นใจว่าโอเคเราจะได้ในแบบที่เราต้องการ
แล้วผลลัพธ์เป็นไงบ้าง
ก็อย่างนี้ครับชอบฮะ
ชอบนะ
ครับชอบครับหน้าหวานขึ้นโอเค
อ่าลอง
ถ้าใครที่กำลังหาข้อมูลอยู่นะครับผมผมก็อยากจะให้ลองเข้ามาปรึกษาที่คลินิกดูครับคุณหมอน่ารักใจดีมากแล้วก็ ช่วยคุณหมอเนี่ยเขาจะแนะนำแล้วก็จะถามในสิ่งที่เราต้องการเราอยากได้แบบไหนเอ่อโอเคเพื่อจะให้แบบความคิดตรงกันก่อนที่จะทำนะฮะบอกเลยว่าที่เนี่ย ดีครับ